ทุกอย่างในโลกนี้นะครับเกิดจากความคิดเพื่อนๆเซฟคลิปนี้ดูนะครับและดูว่ามันเป็นจริงไหมที่โค้ชบอกโค้ชอยากให้เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันถ้าวันนี้เพื่อนๆคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะรู้สึกยังไงรู้สึกไม่ดีใช่ไหม และถามว่าเวลาเพื่อนๆรู้สึกไม่ดีอะเพื่อนๆจะทำสิ่งนั้นยังไง ลองคิดดูนะครับ ทำด้วยความมั่นใจไหม ทำด้วยแรงกำลังที่ดีไหม เวลาเพื่อนๆทำแบบนั้นน่ะ และทำอย่างไม่มั่นใจทำแบบไม่เชื่อทำว่ายังไงมันก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกคนอื่นๆจะมองเพื่อนๆยังไงเป็นคนไม่มั่นใจใช่ไหม คิดว่าเฮ้ยยังไงโปรเจกต์เธอก็ไม่สำเร็จหรอก แล้วเวลาคนเขาบอกเพื่อนๆแบบนั้นน่ะและประกอบกับในสิ่งที่เพื่อนๆเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ สุดท้ายแล้วอะผลลัพธ์จะเป็นยังไง จะดีไหมครับจะออกมาประสบความสำเร็จไหม สุดท้ายผลลัพธ์มันก็ไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นผลลัพธ์ตรงนั้นมันก็จะมาย้อนกลับมาแล้วมาตี ตรา ความคิดแล้วมาประทับตาความคิดที่เพื่อนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกสิ่งที่เธอเชื่อมันเป็นความจริง และเป็นไง สุดท้ายมันก็เป็นลูปอยู่เหมือนเดิมอะ สิ่งที่โค้ชอยากจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือว่าเปลี่ยนความคิด ของเพื่อนๆตั้งแต่วันนี้แทนที่จะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ขอเพิ่มสักนิดหนึ่งได้ไหมคิดว่ามันเป็นไปได้หลังจากที่เพื่อนๆเปลี่ยนความคิดอะความรู้สึกมันเปลี่ยนไหมการกระทำมันเปลี่ยนไหมหลังจากนั้นการที่เพื่อนๆลงมือทำต่างๆนานาแล้วเพื่อนๆมีความรู้สึกที่มั่นใจมากขึ้นไหมและผลลัพธ์มันเปลี่ยนไปไหม